เจมส์ดูดิดูดิ อะไรวะเนี่ย ขอโทษนะ ฉันมันห่วยเอง
ไม่เอาน่า อย่าโทษตัวเองสิ แค่นี้เอง
พอเหอะ ไม่ใช่ทางของเราหรอก
นี่นายจะหยุดความฝันไว้เพียงแค่นี้เองเหรอวะ เรามากันตั้งไกลนะเว้ย
ฉันเหนื่อยว่ะ สิ่งที่ทำมามันไร้ค่า ไม่เห็นจะมีใครสนใจเลย
เอาน่า ค่อยๆลุยกันต่อ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเรา
เจมส์ทำไมแกยังทำสิ่งนี้อยู่วะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันเคยเห็นครูคนหนึ่ง เขาเล่นละครใบ้เก่งมาก วันนั้นเนี่ย เหมือนทำให้ฉัน หลุดเข้าไปในโลกของจินตนาการ มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายเต็มไปหมดเลย ฉันเนี่ย มีครูคนนี้เป็นไอดอล
เจมส์ งั้นเราไปหาครูคนนั้นไหม ไปเขาเคยสอนเราไง
นี่นายยังมีความหวังอยู่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราตามหาครูดีกว่า
ไป เดี๋ยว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  เรารู้เหรอว่าครูอยู่ไหน
ยะลา
ฮะ ขอนแก่นยะลา โห โคตรไกลเลยว่ะ เฮ้ย ดูดิ มีเงินเท่าไหร่ ฉันมียี่สิบ
ฉันมีใบเสร็จฉันมีแต่ใบเสร็จเนี่ย
ทำไงดีวะ
เป็ด เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราโบกรถแถวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเผื่อมีรถวิ่งผ่านมา
เออโบก ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดเลยครับจอดเลยจอดเลย
เฮ้ยพี่ครับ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 
จอดพี่ครับจอดเลยครับจอด
ไม่มีใครจอดเลยว่ะ ทำไงดีวะ
เดิน
ฮะเดินเนี่ยนะ
เอาหน้าอย่าบ่นสิวะ เราเดินให้ถึงโคราชก่อนแล้วเราค่อยโบกรถอีกทีนึง
เพื่อ
เพื่อละครใบ้ของเราไง
ใช่เพื่อละครบ้านของเรา
ไป
ไป
เดินทางกันต่อ
เหนื่อยเริ่มเหนื่อย อย่าเลย อย่าเลย อย่าเลยอ่า
เหนื่อยว่ะ ถึงไหนแล้ววะ ฮะ ปากช่อง โอ้ย ทำไงดีวะ
เป็ด เดี๋ยวเราโบกรถแถวนี้อีกทีนึงเผื่อมีรถผ่านมาอีก
เออ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ภูมิรถ
เฮ้ยขนาดขนาดครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
จอดเลยครับจอดเลยจอดเลย
ใครจอดอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ทำไงดีวะ
ทำไงดี
เอาวะเพื่อละครบ้านของเรา
เออใช่ เฮ้ยทำอะไรมาทำบ้าอะไรของแกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 
ไหวไหม ลุกอยู่เถอะ
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย
เจ๊ไม่รอดแล้วเว้ย
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมทำอย่างนี้
พวกผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
จะไปไหนอ่ะ
ยะ
ลาครับ
โอ้ยอย่าล่าเลยผมกล้าไปแค่สุรานี่
ไปไปครับ
เดี๋ยวผมติดรถไปด้วย
ให้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอยู่ได้เลย
ก้าวหน่อย ก้าวหน่อยเออ มองมองไป
ไอ้ลุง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 
โอ้ยถึงสักที ต่อรถตั้งหลายเที่ยว เจมส์นะไหนว่าบ้าน ครู
เดี๋ยวให้ฉันสังเกตดูก่อน เป็ดบ้านหลังนี้แหละฉันจำได้
โหโคตรเก่าเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าบ่นสิเพื่อนเดี๋ยวเราเรียกครูให้ กริ๊ง มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม
อยู่ไหมวะ
ชะโงกชะโงกมองเออ
กริ๊ง
อย่าช้า
สวัสดีครับครับผมเจมส์
ครับ
เป็นครับ โอ้ผมแบบมาจากขอนแก่นเพื่อมาตามตามหาครูโดยเฉพาะเลยเนี่ย ผมอยากจะให้ครูช่วยสอนละครไว้ให้ผมหน่อยครับ
สอนเลยครับ
ละครใบ้อะ ครูเลิกเล่นไปนานแล้ว
อ้าวอ้าว
พวกเองกลับไปเถอะ
ครูครับเดี๋ยวครับครูครับครูครับ
เดี๋ยวครับ ครูครับ
ครูครับ
เปิด
ครูครับผมมาตั้งไกลครู ครูตอบผมเถอะ
ผมอยากให้ครูสอนจริงๆนะครับเนี่ย
ทำไงดีวะ
เพื่อน เอางี้พิสูจน์ให้ครูเห็นไปเลย ว่าเราเนี่ยตั้งใจจริง เล่นหน้าบ้านครูนี่แหละ
เออ เล่นหน้าบ้านครูเลย
อ่ะไปไปไป เปิดเพลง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 เร็ว
เป๊ะ อย่าลืมเดินมาเออ
เปิดเพลงเปิดเพลง
เพราะตรงนี้คือคือไฮไลท์ไม่ต้องถอย
ครูครับ
อ่า
ครูครับนี่ครับผมไต่กำแพงอยู่
อ่า พยายามชะเง้อด้วยชะเง้อดู
ครูครับนี่ครับเจมเจมเจม
เออ
ฮะ
พอครูปิดประตูแล้วเออ
เออ ถูกไหม
อุ้ย
ถูกไหม
เรียก
เออ
ไปดูนี่ครับผม
ครูครับพี่ครับ เดี๋ยวครู เฮ้ย
พอเหอะพอปิดเทปเร็ว อย่าขำสิกู การแสดงของผมเป็นยังไงบ้าง
หวย ไม่ได้เรื่องเลย จะเข้ามาในบ้านก่อนสิ
ฮะ
จะเข้าไหม
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
วางของเลย เอาวิดพื้น
ฮะ
วิดพื้น
ครับครับ เออ
โดกหลุดนะ
เหนื่อยเว้ย
ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็ต้องสู้สิเพื่อน
อ่า
เรามา
เพื่อความฝันของเรา
ดีมาก เอาลุกเลย ซิทอัพต่อ บ่อยๆ
เพื่อความฝันของเรา
ถึงเหนื่อยก็ต้องทน
อันนี้เหนื่อยจริง
เราต้องสู้ต่อ
ดีมาก เอาลุก วิ่งต่อเร็วๆวิ่งวิ่ง
มองแบบมีเป้าหมายลูกมองไปที่ผู้ชม อย่างเงี้ย
สู้หน่อย
แล้วถ้าวิ่ง
เฮ้ยให้เหนื่อยเว้ย
เวทีมันใหญ่แล้ววิ่งจริงเลย
สู้สิเพื่อนเรามากันตั้งไกลแล้วเนี่ย
วิ่งอย่างเงี้ยดี
เพื่อความฝันของเรา
วิ่งอยู่ข้างหน้า
พวกความฝันอันสูงสุดของเรา
อย่ามองพื้นมองไปที่คนดู
อย่าเหนื่อย
พอได้แล้ว ลองเล่นกับกระเป๋านี้ดู
สิบนาที
กระเป๋าใบนี้นะ
ใช่แค่กระเป๋าใบนี้แหละ ลองดู
เดินไปไกลหน่อย เออลากไป เพราะว่า
พอเลย
เวทีมันจะกว้าง
ดูครูนะ ลองดู
ลากไปเออแล้วก็ลากมา
ใช่ ถอยกลับมา แล้วเดินหน้าไป ใช่อย่างนี้แหละจำความรู้สึกนี้ไว้นะ เอาลองดู
ทำได้แล้วเฮ้ยฉันทำได้แล้ว เจมส์ลองดู
ไหนลองดูสิ
ล็อกแขนไว้ เก่งมันไว้ แล้วถอยหลังกลับมา แล้วเดินหน้าไป อย่างนี้แหละ
เฮ้ย ดูสิ
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว ขอบคุณมากครับที่ช่วยสอนพวกผมพวกผมจะพยายามซ้อมให้เต็มที่
เต็มที่ครับ
เพื่อความฝันของพวกเรา
ไป
ครูเอง ก็ขอบใจพวกเธอเหมือนกันนะ
เฮ้ย โอ้ยนาที
โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นเว้ย ไหนที่นั่งเรา
จะชวนแล้วจะชวนแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
อ๋อนั่งนั่งนั่งเร็ว
เฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้ไงมาเลย
นะ ได้ครับได้ครับ
ไปไหนครับ
โอ้
โอ้ย
ทำไมมาช้าล่ะครับน้องเออ
โอ้ยรถติดมากเลยครับ
โอ้รถติดมากเลยครับพี่เยี่ยมเลยโอ้มานานนะครับพี่โอ้ตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับผมว่า
ค่ะ นานแล้วนะนี่ไม่เคยดูเลยเนี่ยอยากดูมากเลยเคยดูเปล่าเคยดูเปล่า
โอ้เขาดังมากเลย
เคยครับผมติดตามมานานแล้วครับ
อ๋อดีไหมดีไหมดีไหม
ตื่นตั้งแต่ตีสองครับมารอ
สุดยอดเลยครับ
เออถ้าไม่มีเอา
ดูครับ กลัวรถติด
ขวดขว้างเลยนะ
ครับครับครับ
เอาไฟเฟด เย้
ตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณเลยครับขอบคุณครับ
อีกสองนาที อีกนาทีครึ่ง นาทีเดียว เปิดผักซาวผิดเหรอ ไม่บอกวะ
สาวดิ
สาวสาว สาวหน่อย
ดึงเลย ดึงเลย
ดึงเออ
ดึงเข้าไปเลยดึงเข้าไปเลย อีกห้าวินะ ครับอีกห้าวิ พอดีเลย
ครั้งเดียวพอ เออยกครั้งเดียวพอ
ครับ
อ่าอ่า
ออกมาดิออกมาเลย
ไปเลยออกไปเลยลูก
โอ้ สุดยอดเลยครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เออได้ครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยเย้ตรงนี้นะครับ โอ้โหพี่สุดยอดยอดจริง
อ่าเซ็นชื่อหน่อย
เซ็นเซอร์ให้ผมหน่อยครับ
ปากกาปากกา
อย่าไฟค่อยๆเฟดลงเฟดลงอ่า ไฟค่อยๆเฟดขึ้นเฟดขึ้นเห็นละเห็นละปัง